สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนค่ะนี่ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเรากันอีกครั้งวันนี้เนี่ยก็มาเล่น The Sims Mobile อีกแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นใน iPad เป็นไง ได้เห็นหน้าค่าตาของน้องเบอร์รี่บ้างอะไรบ้างนะคะ แล้วก็น้องปริศนาที่เรายังไม่ได้เฉลยเลยว่านางเป็นใครมาจากไหน ก็อย่างที่รู้ๆกันถ้าเกิดตาม Facebook เราก็น่าจะรู้กันดีว่าเรานะคะกดผิดแล้วก็ได้น้องคนนี้มานั่นเองยังไม่บอกนะว่านางเป็นใครนี่คือแบบโมมาอย่างดีจะทำเป็นแบบเพื่อนของเมอร์รี่ แต่ว่าไม่ได้ตั้งใจว่าจะเอานางเนี่ยมาเป็นแบบว่าแฟนนะ เพราะว่ามันกดมันไม่ได้ใช่ไหมคะ ก็วันนี้กับน้องเมอร์รี่แล้ววันนี้เรามาทำอะไร ทุกคนก็น่าจะรู้ดีกันอีกเช่นเคยนะคะว่าตามปกคลิปแล้วเนี่ยเราได้เขียนแล้วก็ต่างๆว่าเราจะมารีวิวของนั่นเองค่ะ ซึ่งของคลิปนี้เป็นของที่ใหญ่มากๆนะ แทบที่จะเป็นแบบใหญ่ที่สุดเลยสำหรับการรีวิวนะคะ แต่ว่าใหญ่ที่สุดจริงๆ น่าจะเป็นที่ดินอันนี้นั่นเองที่เราเคยรีวิวไปก็สามารถไปดูอันนั้นได้เลยนะคะส่วนวันนี้เราจะรีวิวเป็นอันนี้ค่ะ เป็นที่ดินใหม่ล่าสุดเลยจะเป็น74 Summer Lagoon เนาะพื้นที่เนี้ยก็จะแบบเท่ากับอันนี้เลย แต่ว่าคิดว่าอันเนี้ยมันจะคุ้มกว่าหรือเปล่า เพราะว่ามันเหมือนแบบมีพื้นที่สิ่งแวดล้อมข้างๆนะคะ ที่แบบเปลี่ยนไปมากๆเลย อันนี้ยังแบบชิลๆเบเบอยู่นะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นเราไปซื้อกันเลย เราก็จะต้องมาใช้เงิน 349 บาทในการซื้อนะ ก็ ซื้อแล้วกันนะคุณผู้ชม แต่ว่า ใน iOS นะคะ เขาจะเสียเงินอยู่ที่ 349 เนาะ แต่ว่าใน Android นะคะ ก็จะเสียอยู่ 175 บาทนั่นเองค่ะ แต่ว่าคนที่ใช้มอดอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะไม่สามารถที่จะซื้อได้นั่นเองเนาะ อ่ะ อันนี้เนี่ยก็เข้ามานะคะ มันจะมีแว่นขยายอยู่ เขาจะไม่ให้เรามาดูสถานที่จริงนะจ๊ะ ก็จากภาพแล้วเนี่ยก็เป็น สิ่งแวดล้อมที่ค่อนข้างที่จะแปลกตามาก ครั้งแรกที่เราเห็นก็แบบ my god ว้าวซ่ามากๆอีกแล้วค่ะทุกคน ก็มีความเป็นแบบป่าชายเลน ป่ากงกลางอะไรประมาณนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ เขาบอกว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่โบราณด้วยแก แล้วคือแบบน้ำแร่ธรรมชาติอะไรอย่างนี้ ก็คือเคยแปลไว้แล้วแหละ ก็ไปอ่านกันได้นะคะ ก็พื้นที่ก็ประมาณนี้เนาะ ดูพืชดิ มีหน้าผาน้ำตกอะไรต่างๆ คือแบบมันดีมาก มีความเป็นทะเลด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นปะเราไปลุยกันเลย ซื้อกันเลยสิคะทุกคน ก็ transaction in progress ได้เลยนะคะ แต่ว่ามันจะรอค่อนข้างนานนิดนึง ไม่รู้เป็นอะไรช่วงนี้คือแบบรอนานมากสำหรับการ <laughs> transaction in progress จะร้องไห้แล้วนะ ก็รอไปก่อนนะคะทุกคน มาแล้วค่ะทุกคน 74 Summer Lagoon นะคะ อุ้ยเขาบอกว่าเกมนี้ 12 บวกเหรอ ไม่เคยรู้มาก่อน The Sims Mobile ต้องอายุ 12 ปีขึ้นไปนะคะ แล้วก็นี่คือการซื้อภายในแอปเนาะ ก็เราจะจ่ายด้วย True Money Wallet นะคะ ก็เติมตังไปแล้วเมื่อวันก่อน นู่นเลย ยาวเลย แล้วก็ไม่ได้จ่ายเงินสักทีไม่ได้มารีวิวสักทีนะคะ เราจะ <laughs> จ่ายเงินแล้วทุกคนเราจะมารีวิวกันเลยนะคะ ว่าอันนี้เนี่ยพื้นที่มันสร้างอะไรยังไง ก็จะบอกเลยนะคะว่าโครงบ้านแบบไหนที่มันเหมาะนะ แต่ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเราเข้าไปดูก่อนละกัน วินาทีจ่ายตังค์อย่า โอ้ my god จ่ายไปแล้ว ฉันสนุกเลยเฮ้ยตื่นเต้นอ่ะ เดี๋ยวรอก่อน เขาจะให้เราเมื่อไหร่อ่ะ อุ้ยเสร็จเรียบร้อยแล้วการซื้อของคุณสำเร็จแล้วนะ ตกลงเลย เป็นไงอ่ะ Transaction in progress Oh my god มาแล้ว ตื่นเต้น <laughs> นี่ Summer Lagoon ได้ของเราแล้วนะคะ แต่ว่า อันนี้เนี่ยมันเป็นของเมอรี่เนาะ อุ้ยตายแล้วเห็นชื่อนางหมดเลย เมื่อกี้เบลอทันหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ ชื่อนางผมแดงเนี่ยยังไม่บอกนะว่าอะไร แต่ว่า นี่เป็น challenge ของเมอรี่นะคะ อาจจะยังไม่ได้ย้ายน้องไปที่นี่เนาะ เพราะว่าจริงๆอ่ะต้องใช้เงินซื้อมานะคะทุกคน แล้วก็มันผิดกฎด้วยแหละ เพราะว่าใช้เงินจริงๆของเราซื้อเนาะ บอกกันเลยว่ามี plan ที่จะซื้อพื้นที่ 419 Emirate Drive 30x30 อันนี้ค่ะ ก็คือจะครบ 250,000 แล้วเนาะ ก็อย่างนั้นก็ตาม เดี๋ยวเรา go there กันดีกว่าค่ะ ตื่นเต้นมากเลยทุกคน Welcome to your new lot นะคะ สวยมาก อุ้ยดีอะแต่ว่าถ้าเกิดดีกว่านี้เนี่ย น่าจะแบบเข้าไปเล่นน้ำได้ดูดีความ texture ความปลา ความแบบอะไร ความน้ำตกอะแก คือมันดีมาก แต่เสียดายจริงๆว่ามันเข้าไปไม่ได้เนาะแต่ไม่เป็นไรทุกคน Task complete นะคะ เมื่อทุกคนเนี่ย ทำเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเกิดมี Sim Festival ก็นี่แหละ ถ้าเกิดมี quest อันนี้ก็สามารถ collect ได้เลย ไหนดูซิมีอะไรบ้าง ตอนนี้คือแบบเราไปเชื่องช้ามาก อันนี้อยู่ที่ level 16 17 เองทุกคน แย่มากนะเอาดี ก็ได้ดราม่ามาหนึ่ง ไม่ใช่เวลาที่จะมาทำอะไรตอนนี้ แต่เรามาดู texture กันดีกว่าทุกคน ก็เข้ามาในโหมด build นะคะ จะเห็นได้ว่าพื้นที่เนี่ยก็จะเป็นทรายไปเลยนะคะทุกคน แต่ก็ยังมีความแบบเหมือนปลูกหญ้า หญ้าเพิ่งขึ้นก็จะเป็นประมาณนี้ มีความแซมแซม ซึ่งเราคิดว่ามันสวยดีมากเลยนะ มันมีความธรรมชาตินะคะ มีความแบบ realistic มีความแบบเป็นธรรมชาติมากๆเลยจริงๆ เราคิดว่าน่าจะเข้าโหมดนี้มากกว่า เนื่องจากว่ามันขยับได้ด้วยทุกคน โอเค แล้วก็เปิดเป็นโหมดนี้นะคะ จะได้มีความไหลเวียนของธรรมชาติ คนจะได้เดินได้ด้วยเนาะ ข้างหน้าบ้านของเราตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นเป็น mailbox เนาะ ก็สามารถที่จะ กดรับรางวัล กดชมโฆษณานะคะ แล้วก็เขาก็จะให้รางวัลของเราเป็นการสุ่มมานั่นเอง แล้วก็มีพืชพันธุ์เถาวัลย์ต่างๆ เต็มไปหมดเลย มีจดหมายร่วงด้วยนะแก ดูดิ เนี่ย มีความอ่ะ มีความอ่ะ สวยมาก โคตรสวยเลย แล้วก็พื้นที่นี้นะคะ จะเป็น เรียกว่าแอ่งน้ำเหรอ พื้นที่น้ำบริเวณน้ำตกเนี่ย เขาก็จะสิ้นสุดนะอยู่นู่น อยู่ไหนไม่รู้แต่ว่าอยู่นู่นคือยาวเลยเหมือนเป็นเกาะนั่นเองนะคะ แต่ว่าไอ้ข้างหน้าเนี่ยก็จะสิ้นสุดเพียงแค่นี้นั่นเองไม่สามารถลงไปเดินได้นะคะ เสียดายจริงๆ เสียดายมากเลย แต่ก็ไม่เป็นไรนี่แหละ The Sims Mobile มันไม่ได้จำกัดความอะไรขนาดนั้นเนาะ แล้วก็ความน้ำคืออะไรมันใสมากนะคะทุกคน ความพืชพันธุ์ ความสีอะคือมันดีแนะนำให้ซื้อมากๆจริงๆ เราจะซื้อหลายหนแล้วนึกว่าเกมบั๊กก็คือไม่รู้ไงว่า iOS อะมันแบบเอาราคาเต็มอะเพราะว่ามันขึ้นลดราคามาใช่ปะล่ะ แล้วก็มีความพืชนะคะทุกคน พืชอันนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นพืชที่เห็นได้ค่อนข้างที่จะทั่วไปในเมืองอยู่แล้วหรือว่าไม่ใช่ แต่ว่ามันมี พวกต้นไม้อย่างเงี้ยทุกคน ต้นปาล์มอะไรเงี้ยก็พบเห็นได้แล้ว แล้วก็ต้นมะพร้าวอย่างเงี้ยยังไม่เคยเห็นใช่ไหมคะ แล้วก็มีพืชอะไรอีกทุกคนเนี่ย พืชแบบนี้ยังไม่เห็น มันจะอยู่ใน Sim Festival มันคือพืชที่เขาฮิตๆกันถ้าเกิดมันมีลวดลายอะขาวๆอะเขาก็จะไปขายกันไม่ว่าจะเป็นพืชอะไรก็ตามแต่นะคะทุกคนแต่อันเนี้ยเป็นพืชที่ค่อนข้างที่จะแบบมีราคาอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้คือการมโนเดาล้วนๆเลยนะคะ แล้วก็มีหินรอบๆบ้านเลยนะบ่งบอกถึงความธรรมชาตินะคะ แล้วก็มีปลาวนเยอะมากคือชอบมากเลยอ่ะ อันนี้เป็นแบบ my favorite the best lot แล้วหรือเปล่า น่าจะใช่แล้วก็มีพืชนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นต้นไม้อะไรอ่ะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะ เหมือนมันเป็นแบบ เป็นรากแหรากตรงกลาง ต้นไม้อะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีปลาแบบว่ายเหมือนเดิม ก็คือสวยงามทุกคน แล้วก็มีพืชพันธุ์ ต้นไม้ที่แปลกตานะคะ ความ หิน ความอะไรเนี่ย มีความหน้าผาอะไรประมาณนี้ เห็นปะ ดูดิ มีความต้นไม้ มีความธรรมชาติสูงมาก คือแบบถ้าเข้าไปอยู่ในนั้นจริงๆ น่าจะเย็นน่าดูเลยนะทุกคน แล้วก็มีปลา เอ้ย มีปลาคาร์ฟด้วยเหรอ ปลาอะไรอ่ะ ไม่ทราบเหมือนกัน <laughs> ไม่ทราบทุกอย่างเลยวันนี้ต้นปลาอะไรไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย สิ่งมีชีวิตใดๆไม่อาจทราบได้ แล้วก็มีน้ำตกนะคะซึ่งค่อนข้างที่จะ realistic ดอกไม้ต่างๆนะ แล้วก็พืชพันธุ์นะคะที่ขึ้นมาตามโขดหินแบบนี้เนาะ ผีเสื้อนี้ก็คือมีทุกล็อตอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ขอนไม้ต่างๆนานาใดๆ สวยมาก ชอบมาก คือแบบ เอ้ย ฉันชอบมากนะ แล้วก็ข้างหน้าบ้านของเรานะคะ ก็จะมีความเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถกันอีกแล้วนะคะ แล้วก็เป็นทรายที่แบบขาวมากเลยทุกคน ธรรมชาติมาก ชอบมากเลยอะ เนี่ยมีความแบบเถาวัลย์คือ จำกัดความ3คำวันนี้นะคะ <laughs> 3พยางค์วันนี้ก็คือธรรมชาติ อีก2คำก็คือมากๆที่สุดใดๆ คือปังไม่ไหวบอกเลย ชอบที่สุดเมอรี่ชอบไหมเนี่ยนะอยากย้ายมาอยู่พื้นที่นี้ไหม <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า พื้นที่อะไรยังไงเนาะ ก็คือประมาณนี้นี่แหละสำหรับบ้านของเรานะคะ เดี๋ยวออกก่อน ความอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ดูไปหมดแล้วใช่ไหมมีความกลางมีความอะไร สามารถ มายืนที่บ้าน เดี๋ยวเราดูบริเวณบ้านนะคะ ว่าสามารถสร้างห้องเนี่ยใหญ่ขนาดไหนคะนี่ เห็นไอ้นี่ไหมตัว grid ไหมตัว grid ก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราเอา room ขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมมันก็จะเป็น grid แบบนี้นะคะ ก็คือ 10คูณ15 อย่างที่เขาบอกนั่นแหละ ก็เป็นประมาณนี้ อ๋อ ก็คือบริเวณทั้งหมดที่เป็นหญ้าเลยทุกคนที่ไม่ใช่ ทรายเนาะ ก็เก็บบริเวณนั้นไปเลยนะคะ น่ารักมากเลยอ่ะ ชอบมากเลยแถวนี้มันแบบธรรมชาติมัน fresh ได้จริงๆทุกคน แนะนำให้ซื้อคือแบบปังไม่ไหว และตรงนี้เราเดินได้ไปถึงไหน อ๋อ ก็ถึงตรงนี้สุดๆตรงนี้นะคะ เดิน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 ตรงนี้ก็เดินได้หมดเลย ชึบชึบชึบแล้วตรงนี้ล่ะ ตรงนี้มาถึงไหน ถึงโค้งด้วยหรือเปล่า อ๋อ ถึงโค้งตรงนี้ก็คือไม่ได้ ก็จะได้แค่ประมาณนี้นะคะ ตรงนี้ก็ลงมาไม่ได้เนาะ มันไม่มีบันไดนะคะ ถึงแม้ว่าจะต่ำขนาดไหนหรือว่าเป็นพื้นที่เดียวกันแบบนี้ มันก็ไม่สามารถที่จะเดินไปได้ คือแบบอยากให้อัปเกรดแล้วก็ อัปเดตต่อไปเนี่ย <laughs> สร้างได้ไหมคะ เอาลงแบบจุ่มขาจุ่มน้ำได้ก็ยังดีอะทุกคน คือแบบมันจะ ดีมากๆเลยนะ มันจะดีนะเธอ หมดเวลาเมาส์มอยแล้วนะคะ ก็ผ่านเวลาไปเกือบ4นาทีแล้วเนาะ ก็เรามาลองดูกันดีกว่าว่าพื้นที่อะไรไง มันก็สร้างได้ยังไงประมาณไหนนะคะ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยเราแนะนำให้เหลือพื้นที่หน้าบ้านไว้ประมาณนี้3อันขึ้นไป 3 tile 3บล็อก 3 grid อะไรเงี้ยขึ้นไปนะคะ แล้วก็ด้วยความที่บ้านเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่ใช่ไหม แล้วก็อาจสร้างไปประมาณตรงนี้อาจจะก๊อปไอ้บ้านเขาเรียกว่าอะไรอะบ้านที่เป็นเหมือน Eco Retreat อะทุกคนก็ก๊อปสไตล์อย่างนั้นก็ได้นะคะ เราว่าก็สวยดีนะ ส่วนโครงบ้านนะคะ คือสวยมาก แล้วก็ประมาณนี้ อันนี้ก็คือดูรู้กันดีอยู่แล้วว่าข้างๆก็จะเหลือไว้1 grid ทุกๆด้านเลยนะคะ มันก็จะไม่สามารถเนาะนี่ ส่วนหน้าบ้านเราเว้นไว้3 tile อยู่แล้วนะคะ แนะนำเนาะ อันนี้แนะนำใครจะสร้างติดแบบนี้เลยก็ได้ไม่ว่าอะไร แต่ว่ามันจะไม่ได้มีความเป็นจริงอะไรอย่างเงี้ย ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ส่วนของตัวบ้านอะชิดแบบนี้ก็ได้ แล้วก็อุ้ยแต่มันต้องเสียตังค์ในเงินเมอรี่นะเนี่ยเขาจะให้ห้องเรามา1ห้อง แล้วก็ต่อไปต้องเสียเงินแล้วนะคะสำหรับ room ที่เป็นสี่เหลี่ยมปกตินั่นเองเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ โครงบ้านก็2ชั้น3ชั้น4ชั้นอะไรก็ว่าไปทุกคนกะว่าจะมาทำลืมไปว่าต้องเสียเงินของเมอรี่นะคะ ต้องเก็บเงินไว้ซื้อที่ให้ลูกก่อนค่ะทุกคน ถ้าเกิดใครจะแบบเอาบ้านมาลงก็ได้นะทุกคน นี่ Sim Festival เราเคยบอกไว้แล้วนะคะ ในคลิปแบบ Sim Festival เป็นอะไรยังไงนะ ใน price อันนี้ที่ต้องเสียเงินนั่นเองนะคะ ที่มันจะเป็นบ้านเนี่ย บ้านถาวรพันเกตที่เรียนรถเราก็เคยรีวิวบ้านตรงนี้ไปแล้ว แต่ว่าไม่ได้เป็นการซื้อเนาะ แค่พาทัวร์ข้างในดูว่ามันมีของอะไรที่น่าซื้อนั่นเองนะคะ สังเกตได้ว่ามันมีเถาวัลย์โคตรเยอะเลยทุกคนเนี่ย มีกี่ชั้นนะ มันมี3ชั้นเนาะ อ๋อ ครั้งที่แล้วเราไม่ได้รีวิว ไม่ได้ให้ดูตรงนี้นะคะ คือแบบไปย้อนดูคลิปตัวเองไงว่าไม่ได้ให้รีวิวดูนี่ ก็จะเป็นตัวเก้าอี้ที่น่าจะเห็นได้ในส่วนของ Parkside อะไรประมาณนี้ถ้าเกิดจะไม่ผิดเนาะแล้วก็หน้าต่างอย่างที่บอกนะคะพันกีที่เลี้ยวรถเยอะมาก mini fridge ต่างๆ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะ ว่ามีอะไรผิดเพี้ยนไปหรือว่าแปลกใหม่นั่นเองเนาะรั้วอันนี้คือน่ารักมากเลย ยังไม่รู้เลยมันเป็นอะไรแต่น่าจะ werewolf อย่างที่บอกนั่นแหละ แล้วก็ต้นไม้อันนี้เมื่อกี้ยังไม่เห็นนะ ถ้าเกิดใครเห็นก็บอกด้วยนะคะ ต้นไม้อันนี้คือยังไม่เห็นในล็อตเมื่อกี้เลย สามารถเอาบ้านอันนี้มาได้นะคะ เพราะว่าพื้นที่เราคิดว่าน่าจะโอเค แล้วก็เหมาะสมกันดีเนาะ หรือใครจะแบบก๊อปโครงสร้างบ้านหลังนี้ แล้วก็เอาข้างในไปปรับเปลี่ยนก็ได้เหมือนกันนะคะ tripod ก็คือเนี่ย มันมีความแบบยังไงอะเหมือนถ่ายคลิปรีวิวบ้านอะเหรอ อะไรประมาณนี้ ก็คือสวยมากนะทุกคน บ้านหลังนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในการแนะนำซื้อจริงๆนะคะ คู่กับล็อตนี้ก็คือปังมาก2กลุ่มค่ะทุกคน ปรบมือ ปังไม่ไหวบอกเลยต้องซื้อ2แพ็คควบ แต่ว่า มันต้องซื้ออันนี้ดิแล้วทีเนี้ยเราไม่อยากเสียตังค์กับคุณผู้ชม ตั้ง349อีกรอบหนึ่งไม่โอเคแล้วนะ คือตอนนี้ก็ยังไม่ได้รายได้จาก YouTube ใดๆนะคะ ก็เลยยังไม่กล้านั่นเองนั่นแหละ ก็ยังไม่มีอะไรมากจำกัดความก็คือป๊อตนั่นเองนะคะ ก็ไปแล้วรีวิวเยอะมากมายเกินไปแล้ว เดี๋ยวเมื่อกี้หาพืชพันธุ์ดีทุกคน พืชพันธุ์เมื่อกี้ที่มันเป็นต้นที่มีเถาวัลย์อะไม่ใช่เถาวัลย์ดิมันเป็น ไม้อะไรไม่รู้ ถ้าที่ดูมันยังไม่เห็นนะคะ ก็ไม่เป็นไรอย่างที่บอกตรงนี้ mailbox อยากให้แบบมาทำกันเนาะ ก็คือสวยมากเลย มีความแบบ detail ข้างล่างที่เป็นจดหมายร่วงด้วยนะคะ แต่ระวังตกน้ำนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจดหมายไปถึงไหนก็ไม่รู้ ก็ประมาณนี้ละกันนะ ถ้าเกิดชอบวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็ชอบล็อตอันนี้ แล้วก็บ้านเมื่อกี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันเราด้วยนะคะ เสียเงินไป 350 ก็คือแบบคุ้มมากนะ จริงๆ คุ้มมาก ถ้าเกิดใครเล่น Android เนี่ยก็สบายไปเลยนะคะ แต่พอดี Android เราใช้มอดไว้ไง ก็เลยไม่สามารถ ก็เลยต้องมาเล่นใน iPad คือแบบเศร้ามาก แต่ไม่เป็นไร มันคุ้มต่อ 349 มาก ยิ่งคนที่แบบเป็น Android นะคะ Android คือดีมากเลยนะ ก็แค่ 145 บาทเองนะคะ คือคุ้มเวอร์ๆเลยค่ะทุกคน ก็ชอบก็อย่าลืมกดให้ด้วยละกันนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยเราแล้วก็ที่ดินผืนนี้นะคะ 74 Summer Lagoon เนี่ยก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ